คือเวลาเราเล่นโซเชียลมีเดียกันทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นคนโพสต์รูป โพสต์คลิปอะไรกันแบบเป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาพอาหาร ภาพไปเที่ยว เต็มไปหมดเลย
ใช่เลยครับ แต่เคยสังเกตกันไหมครับว่า บางทีเนี่ยมันจะมีภาพหรือคลิปที่แบบแปลกๆ หลุดมา
แปลกๆ นี่ยังไงคะ
อย่างเช่นแบบอยู่ๆ ก็เห็นขบวนรถทหารกำลังเคลื่อนที่ หรือว่ามีเครื่องบินรบบินผ่านไปอะไรแบบนี้ หลายคนเห็นก็อาจจะแค่กดไลค์แล้วก็เลื่อนผ่านไป แต่พอได้มาดูข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ผมกลับไปมองภาพพวกนั้นใหม่เลย แล้วก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันที
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่สำคัญมากครับ นั่นคือการรักษาความลับในการปฏิบัติการ หรือที่เรียกสั้นๆว่า OPSEC ซึ่งพอได้ดูข้อมูลแล้วจะเห็นเลยว่า แก่นของมันสำคัญกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะมาดูกันให้เคลียร์ๆไปเลยครับว่า OPSEC เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ทำไมแค่รูปถ่ายใบเดียว มันถึงกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ แล้วที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้มันต่างกับการปิดข่าวที่หลายคนกังวลกันยังไง
ค่ะ ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ OPSEC หรือ Operation Security เนี่ย มันไม่ใช่การป้องกันสายลับมาขโมยข้อมูลลับสุดยอดแบบในหนังนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือการป้องกันฝ่ายเราเนี่ยแหละค่ะ จากการเผลอทำข้อมูลสำคัญรั่วไหลไปให้ฝ่ายตรงข้างเอง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ คำว่าไม่ได้ตั้งใจนี่เอง
ใช่ค่ะคำว่าไม่ได้ตั้งใจนี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่การป้องกันการจารกรรมแบบที่เขาตั้งใจมาขโมย แต่เป็นการป้องกันอุบัติเหตุทางข้อมูลที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วข้อมูลสำคัญที่ว่านี่ก็มีตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นแผนปฏิบัติการทั้งหมด ไปจนถึงเรื่องที่ดูเล็กน้อยมาก
เล็กน้อยนี่ขนาดไหนครับ
ๆ ของเราให้เขารู้
โห ละเอียดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เป้าหมายมันมีอย่างเดียวเลยคือทำให้ฝ่ายตรงข้ามเดาทางเราไม่ถูกทำให้เขาอยู่ในความมืด ไม่รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร คิดอะไรอยู่ หรือทำอะไรได้แค่ไหน
อือหือไอการอยู่ในความมืดที่ว่านี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ตัดสินผลแพ้ชนะของภารกิจได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เพราะในโลกของการปฏิบัติการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางทหารหรืออะไรก็ตามการสร้างความประหลาดใจให้ฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ย คือความได้เปรียบสูงสุดแล้ว
ถูกต้องค่ะ ถ้าเขารู้ล่วงหน้าความได้เปรียบนั้นก็หายไปทันที
แล้วความคลุมเครือความประหลาดใจมันก็คือตัวคูณของความสำเร็จเลย
ใช่ค่ะ และประเด็นที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ก็คือ ภัยคุกคามมันไม่ได้มาจากสายลับที่แฝงตัวเข้ามาอีกแล้ว
เอ้า แล้วมาจากไหนครับ
มาจากปลายนิ้วของเราทุกคนบนโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ มีประโยคนึงในข้อมูลที่เราดูกันที่ดิฉันว่ามันสรุปภาพได้ชัดเจนที่สุดเลย
ประโยคไหนครับ
ที่เขาบอกว่า ภาพเพียงไม่กี่ภาพ คลิปเพียงไม่กี่คลิป อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามค้นพบที่ตั้งและโจมตีเราได้
เดี๋ยวสิครับ แค่รูปถ่ายเนี่ยนะ ฟังดูเหมือนในหนังสายลับเลยคือ มันทำได้จริงขนาดนั้นเลยเหรอครับ แค่จากเงาแดดหรือป้ายถนนที่ติดมาไกลๆในรูปเนี่ย
มันคือเรื่องจริงและเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยค่ะ ทีมวิเคราะห์ข่าวกรองสมัยใหม่เขาไม่ได้ทำงานเหมือนในอดีตแล้วนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้เขามีเครื่องมือ มี AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลที่คนโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตทุกวินาที ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามในภาพถ่ายเนี่ยแหละค่ะ คือขุมทรัพย์ของเขาเลยค่ะ
อย่างเช่นอะไรได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มีคนโพสต์รูปทหารยืนอยู่คนหนึ่ง ฉากหลังอาจจะดูไม่มีอะไรเลย
ครับ นึกภาพตามอยู่
แต่ผู้เชี่ยวชาญเขาสามารถซูมเข้าไปดูได้ว่า ลักษณะของอาคารเป็นสถาปัตยกรรมของพื้นที่ไหน ต้นไม้ที่เห็นเป็นพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นหรือเปล่า
โห ละเอียดขนาดนั้นเลย
ยังมีอีกค่ะ ป้ายทะเบียนรถที่อาจจะเบลอๆ พอจะแกะตัวอักษรได้ไหม หรือแม้กระทั่งเงาที่ทอดลงบนพื้น เขาก็เอาไปคำนวณกับตำแหน่งดวงอาทิตย์
เพื่ออะไรครับ
เพื่อระบุช่วงเวลาของวัน และพิกัดทางภูมิศาสตร์ได้เลยค่ะ
โอ้โห นี่มันละเอียดกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากจริง
นี่ยังไม่รวมข้อมูลที่มองไม่เห็นอย่างข้อมูล EXIF ที่ฝังอยู่ในไฟล์รูปดิจิตอลนะคะ
ๆ อ๋อ ที่มันบอกรายละเอียดของรูป
ใช่ค่ะ ซึ่งบางทีมันก็บอกพิกัด GPS ของจุดที่ถ่ายรูปมาด้วยเลย ข้อมูลพวกนี้มันเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ
ครับ
รูปเดียวอาจจะบอกอะไรไม่ได้มาก แต่พอมีสัก 10 รูปจาก 10 คนในพื้นที่ใกล้ ๆ กัน เขาก็เอามาต่อกันเป็นภาพใหญ่ได้ทันที
กลายเป็นว่าเขาก็จะรู้ว่า อ๋อ หน่วยนี้กำลังเคลื่อนพลไปทางทิศนี้
ใช่ค่ะ มีกำลังพลประมาณเท่านี้ และน่าจะไปถึงเป้าหมายในอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้า แค่นี้แผนทั้งหมดก็อาจจะพังพินาศได้เลย
พอฟังแบบนี้แล้วนึกภาพออกเลยครับ มันเหมือนกับว่าทหารแต่ละคนในสนาม หรือแม้แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น กลายเป็นตัวปล่อยข้อมูลโดยไม่รู้ตัวเลย
น่าเศร้าที่มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ
แค่มีใครสักคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปด้วยความตื่นเต้นหรือความไม่รู้ ก็อาจจะกลายเป็นคนชี้เป้าให้ฝ่ายตรงข้ามไปโดยปริยายเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนเราพยายามวางแผนจัดงานเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เพื่อนอย่างดีเลยนะแต่ดันมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเผลอโพสต์รูปเค้กลงสตอรี่
ครับ
อีกคนก็ไปเช็คอินที่ร้านลูกโป่ง
อ๋อ
คนที่จะโดนเซอร์ไพรส์ก็เห็นพอดีทุกอย่างก็จบกัน
ใช่ค่ะ ความตั้งใจดีของเรากลายเป็นตัวทำลายแผนไปเสียเอง หลักการเดียวกันเลยค่ะ แต่ในโลกของความเป็นจริง เดิมพันมันคือชีวิตคน
แล้วผลกระทบของมันนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ มันน่าตกใจมากว่าไล่ไปได้ถึง 3 ระดับเลย คือจากความผิดพลาดเล็ก ๆ แค่โพสต์เดียว มันอาจจะบานปลายไปถึงขั้นแรกคือ ภารกิจล้มเหลว
ใช่ค่ะ และเมื่อภารกิจล้มเหลวมันก็จะนำไปสู่ระดับที่ 2 ที่เลวร้ายยิ่งกว่า
คืออะไรครับ
นั่นคือการสูญเสียชีวิตทั้งของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน และอาจจะรวมถึงประชาชนในพื้นที่ด้วย
ก็คือมันจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติโดยรวมได้เลยทีเดียว
โอ้โห
จะเห็นว่ามันเป็นโดมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
แถมมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างพวกผู้ก่อการร้ายหรือสายลับที่ต้องการโจมตีเป้าหมายพลเรือน เขาก็ใช้วิธีรวบรวมข้อมูลเล็กๆ น้อยๆแบบนี้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ เพื่อหาช่องโหว่ในการวางแผนโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญของประเทศ
แสดงว่าเรื่องนี้มันขยายขอบเขตออกมาไกลกว่าแค่เรื่องของทหารแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แต่มันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนในสังคม ควรจะตระหนักและมีส่วนร่วมในการป้องกันด้วย
หมายความว่าพลเรือนอย่างเราๆ ก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ ไม่ใช่แค่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
มีบทบาทอย่างยิ่งเลยค่ะ และบางครั้งอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำ
ทำไมถึงสำคัญกว่าล่ะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาถูกฝึกฝนเรื่อง OPSC มาเป็นอย่างดี เขารู้ว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ แต่พลเรือนอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงจุดนี้
อ๋อ
ข้อมูลที่อันตรายที่สุดบางครั้งก็หลุดมาจากประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็ถ่ายคลิปหรือรูปไปโพสต์ด้วยความปรารถนาดี
อาจจะอยากให้กำลังใจหรือแค่แชร์สิ่งที่เห็น
ใช่ค่ะ โดยที่อาจจะไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาเลย
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราในฐานะคนทั่วไปจะช่วยได้อย่างไรบ้าง
วิธีที่ง่ายและตรงพลังที่สุดเลยก็คือการงดเผยแพร่ภาพและคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายเราค่ะ
แค่นั้นเลยเหรอครับ
แค่นี้เลยค่ะ การกระทำที่ดูเหมือนเป็นการไม่ทำอะไรเลยของเรานี่แหละ คือการช่วยปกป้องปฏิบัติการและชีวิตของเจ้าหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว เพราะมันคือการตัดแหล่งข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ต้นทางเลย
เข้าใจเลยครับ แต่โอเค ตรงนี้แหละครับที่มันอาจจะละเอียดอ่อนสำหรับบางคน
ค่ะ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่า ห้ามเผยแพร่ หรืองดแชร์ มันก็อาจจะถูกมองได้ว่า นี่คือความพยายามจะเซ็นเซอร์ข้อมูลหรือเปล่า เป็นการปิดข่าวหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับ OPSEC
ครับ
ซึ่งต้องย้ำให้ชัดเจนเลยนะคะว่า OPSEC ไม่ใช่การปิดข่าว แต่เป็นการปกป้องชีวิตค่ะ
ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า มันต่างกันยังไงระหว่างการปกป้องชีวิตกับการปิดข่าว
ความแตกต่างมันอยู่ที่เจตนาและประเภทของข้อมูลค่ะ เป้าหมายของการปิดข่าวคือการควบคุมความคิดของประชาชน ไม่ต้องการให้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่เป้าหมายของ OPSC คือการป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้รายละเอียดของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือเส้นแบ่งมันอยู่ระหว่างการรายงานว่า เกิดอะไรขึ้น what กับการเปิดเผยว่าทำอย่างไรที่ไหนและเมื่อไหร่ how where when
พอจะเห็นภาพแล้วครับ
ลองนึกถึงการรายงานข่าวของสื่อมวลชนก็ได้ค่ะ การที่สื่อรายงานว่า มีปฏิบัติการทางทหารเกิดขึ้นในพื้นที่ A อันนี้ไม่ใช่การละเมิด OPSC นะคะ
เพราะมันคือการแจ้งให้ทราบข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสื่อรายงานลงรายละเอียดไปว่า ปฏิบัติการนี้ใช้หน่วยรบพิเศษ 12 นาย พร้อมอาวุธรุ่น X เข้าโจมตีจากทิศตะวันออกในเวลาตี 3
โอ้ ข้อมูลแบบหลังนี้แหละครับ คือสิ่งที่อันตราย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่ OPSC พยายามป้องกัน เพราะมันคือข้อมูลที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถนำไปใช้ตอบโต้ได้ทันที และจะนำไปสู่การสูญเสียอย่างแน่นอน
ค่ะชัดเจนมากครับ เป็นการแยกแยะระหว่างข้อมูลสำหรับสาธารณชน กับข้อมูลสำหรับฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ ดังนั้น OPSC ไม่ได้ห้ามให้คนรู้ แต่ห้ามให้ศัตรูรู้ในรายละเอียดที่จะเป็นประโยชน์ต่อการโจมตี
งั้นสรุปได้เลยว่าจากที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า OPSC ไม่ใช่แค่กฎระเบียบที่เขียนไว้ในคู่มือทหาร แต่จริง ๆ แล้วมันคือวิธีคิด
หรือเป็นความตระหนักรู้ที่เราทุกคนควรจะมี
ใช่ครับ มันคือการสร้างวินัยให้ตัวเอง ก่อนจะโพสต์ จะแชร์ หรือจะพูดอะไรออกไป ลองหยุดคิดสักนิด แล้วมองสิ่งที่เรากำลังจะทำผ่านสายตาของฝ่ายตรงข้ามดู
ถามตัวเองว่า ถ้าคนที่จ้องจะทำร้ายเราเห็นข้อมูลชิ้นนี้ เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้าง
การฝึกคิดแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เราเห็นช่องโหว่ที่เราอาจไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าโลกดิจิตอลมันไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัวจริง
ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่เราปล่อยทิ้งไว้เหมือนเศษขนมปัง มันสามารถถูกคนอื่นเก็บไปปะติดปะต่อจนกลายเป็นแผนที่ที่นำอันตรายมาสู่เราหรือคนอื่นได้เสมอเลย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ และหลักการคิดแบบ OPSC นี้จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในบริบททางการทหารหรือความมั่นคงอย่างเดียวนะคะ
เอาแหละครับ
ค่ะ เราสามารถเอามันมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้หมดเลย
จริงด้วยสิครับพอลองคิดดูแล้ว อย่างในโลกธุรกิจ การจะเข้าไปเจรจาต่อรองดีลใหญ่ ๆ ถ้าเราเผลอไปโพสต์ในโซเชียลว่า พรุ่งนี้ประชุมใหญ่ สู้สุดตัวเพื่อปิดดีลให้ได้ที่ราคานี้
ก็เท่ากับเราเปิดไพ่ให้คู่แข่งเห็นหมดเปลือกเลย
แบบนั้นก็เป็น OPSC fail เหมือนกัน
เป๊ะเลยค่ะ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก หรือแม้กระทั่งเรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคล
อย่างเช่นอะไรครับ
การที่เราเช็คอินทุกที่ที่ไป โพสต์ตารางชีวิตประจำวันของเราอย่างละเอียดว่าไปฟิตเนสวันไหน ไปดูหนังวันไหน มันก็ไม่ต่างอะไรกับการประกาศให้โลกรู้ว่าแผนปฏิบัติการในชีวิตของเราเป็นอย่างไร
เปิดช่องให้มิจฉาชีพทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ
หรือเรื่องใกล้ตัวสุดๆ ที่เราคุยกันตอนต้น อย่างการวางแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน การที่เรารู้ว่าข้อมูลสำคัญคืออะไร
ซึ่งก็คือแผนการ
ใช่ครับ และมันอาจจะรั่วไหลโดยไม่ได้ตั้งใจได้อย่างไร เช่น การคุยในแชทกลุ่มที่มีคนนอกอยู่ แล้วเราก็หาทางป้องกันมัน
นั่นก็คือการทำ OPSC ในชีวิตจริงแล้วค่ะ
จริงด้วย
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายแล้วแก่นของมันก็คือการตระหนักรู้ถึงคุณค่า และความเปราะบางของข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือ และการทบทวนร่องรอยทางดิจิทัลที่เราทิ้งไว้ในแต่ละวันอย่างมีสติมากขึ้น มันคือการเปลี่ยนจากผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นปราการด่านแรกในการป้องกันตัวเองและคนรอบข้าง ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันหมดแบบนี้ค่ะ